สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนักเทรดทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็เป็นคิวของ indicator ที่มีชื่อว่า Bollinger Band กันนะครับ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงใช้กันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า indicator เนี่ยมันก็เป็น indicator ที่ค่อนข้างยอดนิยมสำหรับแวดวงหมู่ Technical Trader กันพอสมควรนะครับ สำหรับ อี พี นี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า indicator นี้มันมีความเป็นมายังไงนะครับ มันบอกอะไรเราบ้าง แล้วก็มันใช้งานยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบนกราฟจริงบน เอ็ม ที โฟร์ กันนะครับ สำหรับ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พาเพื่อนๆไปดูบน Trading View กัน แต่ก็มี เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากให้ผมลอง ไปดูใน เอ็ม ที โฟร์ กันบ้างนะครับ จะได้รู้ด้วยว่ามันใช้งานยังไง มันสามารถที่จะเปิดพวก indicator ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปลุยบน เอ็ม ที โฟร์ กันนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเคครับ อันนี้เราก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เราก็อยู่บนจอ เอ็ม ที โฟร์ กันแล้วนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอ่อ เขาเรียกว่าใช้สีกราฟไม่เหมือนกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้เป็น ถ้าเป็นแท่ง bullish ผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าแท่ง bearish ผมจะใช้เป็นสีขาว แต่เพื่อนๆหลายคนก็คงน่าจะใช้เป็นสีแดง แล้วก็สีเขียวนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบกันนะ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาพูดคุย กันว่า indicator เนี่ยมันคืออะไรนะครับ และมันมีความเป็นมายังไงนะครับผม สำหรับ Bollinger Band แล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน indicator ยอดนิยมของพวก Technical Trader เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยส่วนตัวผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ โดย indicator เนี่ยนะส่วนใหญ่เขาจะ ใช้ในการวิเคราะห์สภาวะตลาดนะครับ โดย ใช้ นำมาใช้ในการวิเคราะห์แนวโน้มเหมือนกัน คล้ายๆกับ indicator หลายๆตัวนะครับ โดยสิ่งที่จะนำมาใช้ใน Bollinger Band เนี่ยก็จะเรียกว่า เอส เอ็ม เอ นะครับ หรือว่า Simple Moving Average ที่เพื่อนเห็นเป็นเป็นเส้นเนี่ย พวกเส้นพวกเนี้ย เนี่ยเส้นพวกนี้เขาจะใช้ เอส เอ็ม เอ มาเอ่อมาใช้ในการคำนวณนะครับ ส่วนการคำนวณค่าต่างๆที่ออกมาเป็นเส้นเนี่ยเขาจะใช้ สิ่งที่เรียกว่า standard deviation เองนะครับ ซึ่งสูตรคำนวณเนี่ยผมไปดูมาแล้วค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากนะครับ ส่วน ความเป็นมาของมันเนี่ย Bollinger Band แน่นอนถูกสร้างมาโดยคนที่ชื่อ Bollinger นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าชื่อเต็มเขาเนี่ยก็คือจอห์น Bollinger เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูก็คือคนนี้นั่นเอง ซึ่ง indicator เนี่ยก็ถูกสร้างมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็คือสร้างอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เลยนะครับ ค่อนข้างนานมาแล้วเกือบร้อยปีเลยนะครับ ไม่ใช่ครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Bollinger Band เนี่ยก็จะประกอบด้วย สาม เส้นด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆเห็นในจอเนี่ย นี่ก็จะมี สาม เส้น เส้นบน เส้นล่าง แล้วก็เส้นกลางนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง สาม เส้นนี้เนี่ยก็จะมีชื่อเรียกนะ ชื่อเรียกก็คือ upper band แล้วก็ lower band นะครับ ซึ่งเส้นกลางเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับ ซึ่งความเป็นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนส่วนเอ่อ Bollinger Band เนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะหลักๆก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือใช้บ่งบอกในเรื่องของความผันผวนของคู่เงินนั้นๆ หรือว่าสินทรัพย์นั้นๆ ที่เพื่อนๆเทรดอยู่นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็ใช้บอกในเรื่องของโซน overbought แล้วก็โซน oversold นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเอ่อการใช้วัดความผันผวนก่อนดีกว่านะครับ ในเรื่องของกรอบ band เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นกรอบเนี่ยราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบโซนนี้นะครับ ซึ่งไอ้กรอบโซนนี้เนี่ยมันจะใช้วัดในเรื่องความผันผวนนั่นเองนะครับ โดยโดยยิ่งถ้ากรอบเนี่ยมันยิ่งแบบว่ากว้างมากเนี่ยอย่างเช่นตรงโซนเนี่ยถ้ายิ่งกรอบมันยิ่งกว้างเนี่ยแสดงว่าความผันผวนยิ่งสูงนั่นเองนะครับ โดยหาก band หาก band หรือว่ากรอบมันเนี่ยมันอยู่ในอยู่ในโซนที่มันแคบนะครับ ก็แสดงว่าความผันผวนจะน้อยนั่นเอง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ถ้าตัวอย่างเนี่ยในประมาณนี้เนี่ยกรอบเนี่ยโซนเนี้ยกรอบมันจะแคบ ก็แสดงว่าความผันผวนจะน้อย หรือว่า volume จะน้อยนั่นเองนะครับ ถ้าให้สรุปก็คือถ้าหาก band มันกว้างความผันผวนก็จะยิ่งมากด้วยนะครับ แต่ถ้าหาก band น่ะมันแคบตัวนี่แคบตัวแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าความผันผวนจะน้อยนั่นเอง ซึ่งเทรดเดอร์หลายๆคนเนี่ยก็จะใช้ใช้โซนเนี่ยที่เป็นลักษณะ band ค่อนข้างแคบเนี่ยในการเทรด scalping นะครับ หรือว่าเทรดแบบว่ากราฟวิ่งชนล่าง buy ขึ้นนะครับ วิ่งชนข้างบน sell ลงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าแบบว่า band มันกว้างเนี่ยอย่างเช่นลักษณะเนี่ยกราฟมันทุบลงมาแล้วก็ดีดขึ้นไปเนี่ย band มันจะกว้างนะครับ มันก็บ่งบอกได้ว่าความผันผวนมันจะค่อนข้างสูงนะครับผม ลักษณะในการออบอกของ indicator นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนในอีกหัวข้อหนึ่งก็คือใช้บอกในเรื่องของโซน overbought แล้วก็โซน oversold นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยราคาเนี่ยก็ถ้าราคาเนี่ยจะขึ้นมาขึ้นมาชนเส้นด้านบนเนี่ยเนี่ยเส้นด้านบนพวกเนี้ยมันก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้แล้วว่ามันอยู่ในโซนเอ่อ overbought นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องเตรียม sell ลงอย่างนี้ อย่างเช่นในโซนเนี้ยอันนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยมันวิ่งชนมาวิ่งขึ้นมาชนเส้นบนนะครับ ราคาก็ทุบลงลักษณะก็คล้ายๆกันครับ ราคาในโซนของ oversold เนี่ยราคาก็วิ่งมาชนเส้นล่างนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้อง buy ขึ้นไปนี่เส้นล่างแล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ผมขออนุญาตหาบล็อกสี่เหลี่ยมกันเดี๋ยวผมจะตีเส้นตีกรอบให้ดูนี่ ประมาณนี้นะครับถ้าวิ่งมา ชนเส้นล่างก็คือโซน oversold เพื่อนๆก็ buy ขึ้นไป ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าดูในโซนกรอบแคบๆแบบนี้ นี่ถ้าราคาวิ่งมาชนเส้นเอ่อชนเส้นบนนะครับ หรือว่าโซนนี้ นี่ประมาณโซนเนี้ยก็แสดงว่าอยู่ในโซน overbought นะครับ เพื่อนๆก็ sell ลงมา นี่ก็จะเป็นลักษณะนะครับว่า Bollinger Band เนี่ยบอกอะไรเราบ้างก็จะมีสองอย่างหลักๆนี้นะครับ ส่วน การใช้งานการใช้งานก็ง่ายมากอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็ใช้แบบนั้นเลยนะครับ แต่เพื่อนๆก็ อาจจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าใช้ผสมผสานใน กับเอ่อใช้ผสมผสานเรื่องถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคเป็นของตัวเองเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ อย่างผมเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของเส้น trend line มานะครับ ใช้เส้น trend line นะครับ เราก็ตีหาแนวรับแนวต้านดูนะครับว่ามันอยู่ในโซนไหน ถ้าอย่างลักษณะตรงนี้ ถ้าลักษณะนี้ก็เดี๋ยวผมลองตีเส้นดูก่อนนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมก็จะใช้ดูในเรื่องของเอ่อดูแนวรับแนวต้านประกอบนะครับ อย่างเช่น ถ้าราคาวิ่งมาโซน ด้านล่างโซนเนี้ย เราก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้แล้วว่าราคาเนี่ยอยู่ในโซน oversold นะครับ เราก็สามารถที่จะ buy ขึ้นไปได้ นะครับ buy ขึ้นไปรอให้กราฟ breakout ก่อน นะครับ จากนั้นเราก็คอยสังเกตนะครับว่ากราฟ breakout เส้น up trend หรือว่าเส้น เอ่อเขาเรียกว่าเส้น trend line แนวต้านเนี่ย ถ้า breakout ไปแล้ว เราก็ต้องรอดูว่าเส้นเนี่ยมันกลับมา เขาเรียกว่า pull back กลับมาเมื่อไหร่นะครับถ้าอย่างลักษณะนี้เนี่ย กราฟเนี่ยเบรกขึ้นไปโซนนี้นะครับ แล้วกราฟก็กลับลงมาอยู่ในโซนนี้ ก็แสดงว่า ราคาเนี่ยกลับลงมาในโซนที่เป็นเส้นข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผม ใช้กรอบสี่เหลี่ยมให้ดูเนี่ยกราฟมันวิ่งกลับมาลงมาตรงนี้ ดังนั้นก็สามารถที่จะ buy ขึ้นไปได้ในเรื่องของ scalping นะครับ เทคนิคนี้ก็จะเป็น scalping เก็บสั้นอย่างเดียวนะครับผม นี่ก็ buy ขึ้นไป ถ้าอย่างอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหา จะเป็นโซนนี้ เดี๋ยว ผมลองตีเส้นดู ถ้าโซนนี้ ซึ่งเทคนิคการใช้ Bollinger Band เนี่ยผมก็อาจจะต้องใช้เทคนิค ประกอบแบบอื่นด้วยนะครับ ถ้าใช้ Trend Line เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอย่างเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ ใครที่ใช้เทรดในเรื่องของดูการดูแท่งเทียนเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง เอ่อดูแท่งเทียนประกอบไปด้วย ถ้าดูเทคนิคในเรื่องของแท่งเทียนเนี่ย ลักษณะเดี๋ยวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตลบเส้นก่อน ถ้าดูของแท่งเทียนนะครับเราก็ วัดจาก แท่งเทียนใหญ่ก่อนนะครับเราก็ต้องดูแท่งเทียนแนวรับแนวต้านก่อน อ่าอย่างเช่นแท่ง D เงี้ย ผมก็จะตีบน ผมจะตีเส้นด้านบนหรือว่าราคาปิดของแท่งที่แล้วนะครับแล้วก็ราคาเปิด ของแท่งที่แล้ว ตอนนี้ก็มาแท่งใหม่แล้วนะครับนี่ผมก็จะตีบนกับล่าง แล้วก็มาดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ time frame สี่ชั่วโมง ต่อไปเนี่ยเราก็หาดูแท่งเทียนที่ ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในโซนของแท่งเทียนนั้นนะครับก็คือจะเป็นแท่งเทียนนี้นะครับ แล้วก็ตีเส้นไว้นะครับเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นแนวรับกับแนวต้านนั่นเอง ถ้าราคาวิ่ง มาชนเส้นนี้เราก็สามารถที่จะ buy ขึ้นไปนะครับ ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปชนเส้นบนเราก็สามารถที่จะ sell ลงมาแต่ถ้าไปดู time frame ที่เล็กลงเนี่ยเราจะเห็น Bollinger Band เนี่ย เราจะเห็นโซน Bollinger Band นะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ถ้า Bollinger Band เนี่ยมันอยู่มันครอบเส้นปัจจุบันพอดีเอ้ย ครอบราคาปัจจุบันพอดีนะครับนี่ เส้นบนถ้ากราฟขึ้นไปเราสามารถ sell ลงมาได้เพราะมันอยู่โซน oversold นั่นเอง ขออภัยครับมันอยู่โซน overbought นั่นเองนะครับ ถ้าราคาวิ่งลงมาโซนนี้ ก็คือมันอยู่โซน oversold เพื่อนๆก็สามารถที่จะ buy ขึ้นไปนั่นเอง เพราะว่าเส้นเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาละอาจจะอยู่ในโซนนี้พอดีเลยดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรอ รอ buy ได้เลยลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับหรือถ้าเส้นกลางเนี่ยเส้นกลางก็สามารถ buy ได้เหมือนกันแต่อาจจะต้องเก็บในเก็บจุดแบบว่าสั้นๆหน่อยประมาณนั้นนะครับ ลักษณะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวลองดู time frame ที่เล็กลงนะครับ ถ้า time frame ที่เล็กลงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตใน time frame หนึ่งชั่วโมง มันชนเส้นกลางพอดีนะครับถ้าเราไปดูเส้น เอ็ม สิบห้า มันอยู่เส้นล่างพอดีนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกต เราสามารถที่จะ buy ขึ้นไปได้ นะครับ แต่ถ้าจะให้ เล่นแบบว่าปลอดภัยที่สุดหรือว่า safe ที่สุดเนี่ย ต้อง ถ้าจะ sell ต้อง sell เส้นบนเท่านั้นหรือว่าถ้าจะ buy ต้อง buy เส้นล่างเท่านั้นนะครับเราจะไม่เล่นตรงบริเวณตรงกลางเลยนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งเกินไปไม่สามารถที่จะเดาทิศทางได้นะครับ นี่ในลักษณะนี้ก็ในลักษณะนี้ก็ buy ขึ้นไป นะครับ ลักษณะจะเดี๋ยวผมลองใช้กรอบดูว่ามันตรงกันไหมนะครับ อันนี้อยู่โซนนี้ นี่อยู่เส้นกลางพอดี ถ้าดู เอ็ม สิบห้า นี่อยู่เส้นตรงล่าง Bollinger Band พอดีนะครับ ลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เทคนิคก็เทคนิคนี้ก็จะเรียกว่าเทคนิคการดูในเรื่องของแท่งเทียนเป็นหลักนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนราคาเปิดกับราคาปิดเนี่ยจะบ่งบอกในเรื่องของแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เทคนิคนี้ก็สามารถมาแชร์มาพูดคุยกันได้นะครับ ปัจจุบันผมก็ใช้เทคนิคนี้ค่อนข้างบ่อยเลยในเรื่องของ scalping นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่เงินทองนะครับ ส่วน เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยลักษณะการใช้งานก็นี่แหละครับจะเป็นประมาณนี้ก็คล้ายๆกับ TradingView พอสมควรนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ อยากจะดูว่า เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยใช้งานยังไงแบบว่าละเอียดยิบเลย เดี๋ยวผมจะมีคลิปขึ้นให้ดูนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับ อ่ะลักษณะใช้งานก็ Bollinger Band ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ ทักมาพูดคุยกับผมได้นะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนนะครับ เรามาแชทคุยกันได้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าผม ตกหล่นอะไรไปหรือว่าพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา พูดคุยในเรื่องของ Indicator Stochastic กันนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ใช้งานกันแน่นอนนะครับ ส่วนตัวผมก็จะใช้งานเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาเป็นไง Stochastic นะครับ นี่ Indicator นี้ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่หน้าตาของมันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับเอ่อ indicator นี้ใช้งานยังไงบอกอะไรเราบ้างนะครับ เออในเรื่องของ Bollinger Band ผมลืมไป เวลากดใช้งานเนี่ย ถ้าใน เอ็ม ที โฟร์ นะ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วมาตรง น่าจะ Trend นี่ กดตรง Trend แล้วก็ Bollinger Band นะครับ ส่วนการตั้งค่าเนี่ย การตั้งค่าก็ประมาณนี้เลยครับ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมาก Previous ก็เป็น ยี่สิบ เอ่อ Deviation ก็ สอง Shift ก็ ศูนย์ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้เลย ลักษณะก็เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ